สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินมันอร่อย วันนี้นะคะเราก็มีเมนูมันนะคะที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมนะคะ นั่นก็คือมันเชื่อมราดกะทินั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของมันม่วงเชื่อมนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง มันม่วงครึ่งกิโลกรัม น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บ ห้า กรัม และน้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตร เข้าสู่ขั้นตอนการทำมันเชื่อมกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะทำการปอกเปลือกแล้วล้างให้สะอาดค่ะ พอเราทำความสะอาดมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการนำมันนะคะมาหั่นเป็นท่อนสั้นๆนะคะ แล้วนำไปแช่ไว้ในน้ำปูนที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ
พอแช่ในน้ำปูนเสร็จนะคะ เราก็จะทำการล้างต่อนะคะ เอาน้ำปูนออกให้หมดนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตั้งไฟได้เลยค่ะ เตรียมน้ำ แล้วใส่น้ำตาลทรายลงในหม้อ ใช้ไฟกลางเคี่ยวจนน้ำตาลทรายละลายหมด
จากนั้นนะคะก็ใส่เกลือลงไป หนึ่งส่วนสามช้อนชานะคะ
ต่อไปเราก็จะทำการใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ ใส่ใบเตยลงไปได้เลย แล้วก็คนคนให้เข้ากันนะคะ จนเนื้อเข้ากันดี เมื่อน้ำเชื่อมเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำมันที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ จนมันเริ่มสุกบางส่วนนะคะ แล้วก็ลดเป็นไฟอ่อน จากนั้นก็เชื่อมมันไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับขนาดของมันที่เราหั่นนะคะ ส่วนผสมของน้ำกะทินะคะ ก็จะประกอบไปด้วย น้ำหัวกะทิ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อนชา และน้ำเปล่าอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการต้มน้ำกะทิค่ะ ต่อด้วยน้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการใส่แป้งข้าวโพดเข้าไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการปรุงเค็มนิดนึงนะคะ ตามความชอบเลยนะคะ รอจนน้ำเดือดนะคะ คนตลอดเวลานะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นตะกอนนะคะ
เสร็จกันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ในเมนูมันเชื่อมราดกะทินะคะ
อร่อยไหม
อร่อย